สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านบัญชีคำพื้นฐานค่ะ สำหรับบัญชีคำที่เราจะอ่านในวันนี้นะคะ ก็คือคำที่ 61-90 ค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตอเอาเตา ผอเอาเผา รอเอาเรา สอเอาเสา จอเออเจอ ทอเออเธอ มอเอียเมีย กอลอเอือเกลือ รอเอือเรือ สอเอือเสือ กอลอไอไกล ปอไอไป ฟอไอไฟ อไอไอ คอรอไอใคร จอไอใจ นอไอใน บอไอใบ กออะกะ ขอยออะขยะ จออะจะ ชอนออะชนะ พอรออะพระ พอลออะพละ ตอเอะเตะ ลอเอะเละ กออะเกาะ งออเงาะ จออเจาะ ทออะทะ ลออเลาะ ทะเลาะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานคำที่ 61 ถึง 90 นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ